นี่ปลาใจโอ้
นั่นนั่นนั่น
อันนี้ก็ตอด
อยู่เหรียญนั่นอยู่เหรียญ กันบนนั่นอยู่เหรียญ
ปลา โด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 ปลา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยสายก็กล้องขึ้นมาข้างบนครับไม่รู้มายังไงครับ ปลามาผู้กอง เออ โอ้
ป่า
อ่า
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังระวังปลานะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ค่อยๆจับจับปลาให้ติดก่อน
อุ้ย
สวัสดีครับบ่ายสองโมงครึ่งครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านท่าปากแหว่งจังหวัดพังงานะครับนี่ครับตั้งใจมาตกปลาเล็กพวกปลาเห็ดโคนกันครับหรือว่าปลาดอกหมากนะครับเดี๋ยวจะเดินไปตกตรงชายฝั่งนะครับแต่ตอนนี้ในคลองน้ำลงครับ น้องเก๋เลยไปลองขุดหลัดรังหรือเหยื่อรังดูนะครับ ก็ได้อยู่นะครับนู่นครับขุดอยู่กับพี่ก้องครับวันนี้มากับพี่ก้องน้องเก๋แล้วก็น้องโน้ตครับอยู่ข้างหลังนู่นครับ เดี๋ยวลองดูครับแต่ว่านู่นครับข้างบน ฝนอีกแล้วครับไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับวันนี้มาหมายนี้จะได้ปลาไหมครับ ขุดหลัดรังกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราย้ายหมายมาบ้านท่าใหญ่นะครับมาลองดูจุดนี้ครับจุดนี้ไม่เคยมาตกนะครับ เก๋ตอดหลัดซ้ายเก๋ ขุดขูดู
เยอะกุ้งเรา
กุ้งกันแน่เลย มันลงถึงป่าต้นเลยนะ
มันก็ลงไม่เงียบ
เออก็เจ๊ลงถึงป่าต้นเลย
มันจะรัดดู
เอามันใจเยอะรัดดิ เพื่ออำเภอได้ไหมเจ๊
กลับกลางน้ำเลย
ที่ก็ไกลกว่านะทุก ตอนไปอะไปได้ตอนกลับโอ้มันจะกองไหม ตอนไปอะมันไปได้นั่นแหละ แต่ตอนกลับเนาะ ไม่ลองก้อนกันเล็ก เดี๋ยวถ้าปลากินดีก็ลองกันเล็ก
กระโดดตัวได้
ก็ถอดนี่ ตอนมาเห็น
อ่า เรียบร้อยแล้ว
มุนในเรือไปกู
ไม่เก็บสัตว์ข้าม มันนั่นกระชังไปเร็ว
โอ้
สัตว์ฟัก
ว่าจะลองคันเหลืองเดี๋ยวดูคันใหญ่ก่อนครับ
ได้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 
หลอดวุดวิด
เกือบไป
อืม
อย่าสัตว์เลยลงงั้นเพราะนั่นเปียก
ไหม
ไปตาย
กินไหม
หลักเลยหลักเลย
เอาเอา ผมก็กล้องติดแล้วครับมาแล้วครับ
น้องพอวัดเลย
เจ้าแรก โอ้พรพรโอวัดอยู่ไหม
อยู่
มาแล้ว ปลาอะไรก็กอง
ลอยมาเลย
ตัวแรกของวันนี้ครับ ตำอะไรอะตะมะ ตะมะตัวช่วยแล้วอัน ตะ
เดี๋ยวมันกุ้งแดงอ่ะ
ตะมะตะมะ เออมาแล้วครับปลาตัวแรก แล้วกองโชว์ไอ้ปั๊มเดียดิมาโชว์ดิก็กอง <laughs> ตัวแรกของวันนี้ครับ
เป็นไหม
โอ้รุด <laughs> ตะตะมะอันนี้ตะมะตะมะตะมะ นี่ครับ ปลาตะมะนะครับของกุ๊กก้องครับผ่านครับตัวแรก ผ่านผ่านผ่าน
อายุแก่ครับไม่ได้อยู่ไกล
เออปลาอยู่แค่นี่ เปลี่ยนตาเบ็ดเป็นเบอร์เจ็ดนะครับ ดังเหมือนอึ่งอ่างตอนข้อพ้นเลยเสียงร้อนนี่ ตอนกลางข้อพ้นดังวันนี้
นี่ตรงหนังขึ้นหนังไว้ข้างนั้น
ผมอยู่กลางคลอง เอาปลาตอด นี่ปลาใจโอ้
นั่นนั่นนั่นไปเร็วไปเร็ว
นี่ปลาใจโอ้
นั่นนั่นนั่นไปเร็วไปเร็ว
อันนี้ก็ตอด
อยู่แล้วนะอยู่แล้ว กันบนนั่นอยู่แล้ว
ปลา โอ้โอ้
โอ้ตัวใหญ่แล้วนะ
โอ้ ไม่รู้ ปลาให้แม่เขาหาจังจริงๆนี่ มาเลย โอ้ อะไรมันเขาหาจังเลยไหม
มันเกี่ยวกันนี่มากันนี่เปล่าวะ
อืม เกี่ยวกับน้องมาด้วย
นะผมเกี่ยวกันหรอก
โอ้ เรียบร้อย
แดง
ของแดง
อืม
โอ้
กันเหนือ
ว้าฮ่าฮ่านี่กูกของแดง
ใหญ่แล้ว
อุ้ยกินอยู่กลางคลอง
กลางคลองเนาะ
เออ กะพงแดงครับใสสวยครับผมผ่านเลยครับผมนี่ขอบคุณครับ ว่าไปแล้ว ทองแดงจริงๆด้วย พลาดเลย
กลางกลางท่อเก๋
กลางคลอง
กลางท่อกู ตัวสวยละ
กระพงแดงไส้สวยครับประมาณครึ่งกิโลครับกินอยู่กลางคลองนู่นครับนี่ครับผ่านครับ ไอ้จ้าคลอง
ยิ้มว่านแล้ววันนี้ยิ้มว่านแล้ว คันเล็กก็ตึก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 นั่นนั่นนั่น
ล่างไอ้เก๋ได้อะ
คันเล็กเขาขึ้น
เนี่ยมันวิ่งเข้าหาช้างนั่นนี่
อืม มันจะราดนะ
กลางคลองแล้ว มัดแล้วทานเอาขึ้นมาเลยนะ ว่าแต่เดี๋ยวให้เอามาไม่เอามาเอาติดมาต่อเป้าอ่ะเดี๋ยวกูปลดปล่อยกลืนไหมน้อง
สายยัน ฮะ
กลืนนะ
ลื่น
ตัดเลยน้องตัดปล่อยเลย คันเล็กติดปลักกระเป้านะครับเดี๋ยวน้องเขาตัดปล่อยครับนี่ครับ
ไม่ยอมกัดได้คาดนะ
ตัดเลย น้ำขึ้นเร็วมากครับตอนนี้เราตีไกลไม่ได้แล้วนะครับเกี่ยวสายกระชังครับต้องตีใกล้ๆนะครับ ได้ปลาได้กี่ โอ้เกี้ได้หนักรอง
ฮ่าฮ่า กินได้จ้ายันเลยเว้ย ยา
เงียบตั้งนานอยู่ดีโผล่สายยัน
เนี่ยตัดสินใจหลักลบอย่างเดียวเลย
ส่งไปแบบพร้อมด้วย
ทิ้งน้ำเลยด้วย
อืม
นี่ได้
ได้ ไปได้ โก้ลงมาข้างนี้เลยโก้ ข้ามพ้มไปเลยข้ามพ้มไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อย
โดโดโดเอาไปโอ้โอ้
โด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 ปลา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 โอ้ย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 โอ้ปลาครับ อยู่ไหม อยู่ อะไรผงแดง โอ้โหกับผงแดงครับผมผ่านเอามาโชว์น้องเอามาโชว์มาโชว์มาโชว์ ตัวไซส์เท่ากันเลยครับของน้องเขา เท่ากันเลยว่ากู
เนี่ยกูมั้ย
เนี่ยกุ้ง กะพงแดงตัวที่สองครับ นี่ครับสวยครับของน้องเขาครับสวยงามเลยครับเห็นไหมครับผ่านครับผมกะพงแดง สวยสวยสวย ห้าโมงครึ่งครับหมายที่สองยังพอได้ปลาแกงกันคนละตัวครับผมก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับก็ยังตกต่อได้อีกสักพักครับเพราะว่าฝนก็มืดแต่ว่าไม่ตกนะครับ ตอนนี้ของก็กล้องปลาพามาตั้งแต่ข้างล่างครับเข้ามาพันอยู่ที่รากตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับสายก็กล้องขึ้นมาข้างบนครับไม่รู้มายังไงครับ ปลามาโกอง
นี่หลอดนี่เหรอ
เออ
หลอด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 
ตีข้างล่างครับสายวิ่งขึ้นข้างบนเฉยครับ
ไปไหนเลย หลอดนี่
เออไปอ้อน้าได้เผือ
อ่ะโค้งมาเรียกไหมอ่ะ
อะไรนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวขวางสุดมันไม่ใหญ่
แล้วเนี่ยขวางขึ้นบนเนี่ยใต้มานี่ได้ปือ ปลาพามามัดเดือมึง เกจับคันเกยนั่นที่ผัดน้ำเหรอ ใหญ่ข้านะตัวปลา
นี่ปลาเนี่ย มายามเลย
โอ้ยนอนลงกันแล้วนอนนะ
นอทอดทอดกางเกงเลย
นอนเร็วเร็ว เออต้นเสื้อต้นหนุ่งเก่งในลง
นอนตรงนี้ ว่ายลงเลย
ปลาเนี่ยทำไมปลามันขึ้นดึงใช่ไหมมันดุกดิกใช่ไหม
ยังดึงอยู่แบบเดียว
ปลาเก๋าตรงไหนบ่งข้าวอะมึง
ฮะ
บ่งข้าวอะมึง
ไม่รู้แต่ว่ามันมันฟ้ามันได้คือนะเออรู้กันดิ
เออ
ว่ายยังไงปลาเก๋ามั่ง
มาคือ
ไปปล่อยนั่งโยะแต่เอา
ที่เรียกกันนึกว่าผมนึกว่าติดใจกี่มันดึง
เพราะว่ากันซ้ายมานี่มันไม่จ่ายเน่
มันดึงต้องมันดึงต้องทำที่
โอ้
เทกเลย
ฮะ
ป่า
อ่า
อะไร
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังระวังปลานะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
โอเคเนาะ
ตัวใหญ่นัดใช่ไหม
โอเคเนาะ
เออวังวังวัง ปลานะครับปลาปลา
ฮะ โอ้โห มันไปแบบดึกทีเดียวเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันครับเราก็ต้องลุ้นคันของเราด้วยนะครับอยู่นี่ครับ เนี่ยถ้าปลากินคันป้อมนุกเลยนี่ <laughs>
ซ้ายที่มือหลุดมันซ้ายอยู่นี่ มันวนมาบอกๆนะโอ้ยน้องพี่ เด็ก มาเลย อืมเดี๋ยวจับอยู่นี่จับเรือ บอกๆนะ ไอเอามือออมออมฟังนนไป หน้าต่างข้ามไปตามลูก
โอ้โหวน
มันบอลห้าปลาพอปลาถึงก็เอาแต่ปลาถึงก็ตัดไส้เลย
ครับ
ไปไกลไหมอุ้ยอืม
โอ้ย ไปไหม
ไม่ไปจะไปทนหนึ่งก่อน มันดิ้นได้ไหมนั่นเอง
น้ำไว้พันกิ่งนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้เข้าหยอกได้ หยอกบอกหยอกบอก ไม่ต้องหยอกก่อน
ป่ารู้เหรอมึง
น้ำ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  ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
นั่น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 ป่า
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
อยู่ในนี้เอาในฟันก้อนมานี่อยู่
ๆค่อยๆจับจับปลาให้ติดก่อน
พอพอพอ ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
จับปลาติดเลยนะ
โอ้ยปลาพุ่งปลาพุ่ง
จับไว้ตาจับไว้จับไว้
จับไปดีจับไปดีค่อยๆจับค่อยๆจับ
จับอย่า อย่าเช่าอย่าเช่าเดี๋ยวมันตกใจ
ตกใจเอาไปดีนะ
เอาลูกป้อมไหม
เงียบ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 ไว้เงียบเงียบไว้
เย้
จับอย่าเช่าอย่าเช่า
จะไม่แน่น
มาแล้วครับโอ้
โอ้ยอย่าเช่าอย่าเช่าอย่าเช่า
จะไม่แน่นจะไม่แน่นจะไม่แน่น
มาแล้วแล้ว
จะไม่แน่นจะไม่แน่น
เดี๋ยวมันตกใจไม่ใจ
เอาปอดปอดปอดเก็บคลิปเลยนะจับจับไปแข่งกับปอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ปอดคลิปเลย
จับไปแข้งก่อนจับไปแข้งก่อนลูกปัดเอง
จับจับ เอามือซอดเงื้อเลยก็บอกก็เอา
จับไปแข้งหน้าลูกปัดจิ๊บ
เออปลดกิ๊บเลย
คลิปเลย
ครับ
กะพงแดงครับผมสวยเลยครับไซส์สวยตัวนี้ เกือบกิโลครับเจ็ดขีดได้ครับผมนี่ครับผ่านครับผมพยายามจนได้ <laughs> กลับแล้วครับวันนี้ครับหกโมงกว่าครับได้กะพงแดงกันไปคนละตัวกล้องได้สองตัวครับ
นี่
ก็เรียบร้อยครับสำหรับหมายบ้านท่าใหญ่นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ